สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ
ตั้งวงเล่า
สมาคมคนช่างเล่ารุมกันเมาส์
เอาให้เกรียนเช่นเดิมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับกับรายการมันๆดีๆแบบนี้นะครับทางช่อง
เอาให้เกรียน
True Insight เวลา 6 โมงเย็นทุกวันเสาร์เวลาเดิมแบบนี้
ถูกต้องถูกต้อง
เช่นเดิมกับพิธีกร 3 คนนะครับที่เรียกว่าจะมาเสิร์ฟความมันแล้วก็จะมาเอาความแค้นเนี่ย มาลงที่แขกรับเชิญเรา
พี่
<laughs> เรามีความแค้นอะไรกันมากขนาดนั้น
พูดเหมือนเราเป็นคนแบบว่าอาฆาตชาวบ้านชาวช่องเขาเหรอหรือไง
ไม่แต่มันมีไงแขกบางคนเนี่ยเขามาก็แบบครั้งเดียวแล้วเขาก็เก็บ
แต่เชื่อว่า
แต่บางคนมาสองครั้ง
อยากเจอไงคือจะบอกว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้พี่เขามีสถิติที่น่าเหลือเชื่อมาก
ครับ ยังไง
เขาเคยมาตั้งวงเล่าแล้วหนึ่งครั้ง
อ่า
สมัยพี่ปองยังอยู่
อ่า
คราวนี้เนี่ยเล่นเกมกันทั้งหมด8เกมเพื่อที่จะต้องโดนบทลงโทษ8ครั้งถูกป่ะ
อ่า อ่า
นางโดนไป7และยังมาไง
ขอเชิญกับพบกับเขาเลยครับกับคชา AF8 เชิญก่อนครับเชิญก่อนนะเชิญก่อน
เชิญเชิญสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เชิญ
สวัสดีครับ
ทำตัวตามสบายเลยนะ
ไม่ค่อยแล้วนะวันนี้
สบายสบาย
สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะผมคชานนทนันท์ครับ
เย้
ย้อนอดีตกันสักนิดนึง
ย้อนอดีต
คราวที่แล้วมา
ใช่
8เกม
8 เกมโดนไป 7
โดนไป 7 จำได้ไหมว่า1ใน7นั้นหรือ2ใน7นั้นมีอะไรบ้างที่โดน
มันมี แน่ๆคือหน้าโดนแป้งแน่ๆแหละแต่ไม่รู้โดนเพราะสาเหตุอะไรแล้วก็จำได้แบบยันวันนี้เลยคือเอแคร์วาซาบิ
อ่า อ่า
ขนมจีบพริก เค้กบอระเพ็ด
อ่านี่ครบเลยว่ะ
โอ้ยพอแล้ว
อ่า
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่คชาเคยโดนมาบอกเลยว่า baby มาก
โอ้โหเบบี
ซีซั่นใหม่ของเราเนี่ยแซ่บกว่าเดิมมาก
โอ้โหแซ่บเลย
ต้องพูดตรงนี้เลยว่าแซ่บกว่าเดิมมาก
แซ่บเหรอ
แซ่บมาก
โอเค
เดี๋ยวนะครั้งแรกที่รู้ว่าต้องกลับมาตั้งวงเล่าอีกหนึ่งรอบเนี่ยรู้สึกยังไง
ก็ทุกครั้งอาจจะเช็คตารางงานก่อนทุกอาทิตย์อยู่แล้วไงมีอะไรวันนี้มีอะไรพอเช็คมาปั๊บเห็นขึ้นว่าตั้งวงเล่าอุทานในใจแล้วคุณพระ
อ่า
เมื่อกี้บอกเราไม่ได้อุทานคำนี้
ก่อนอื่นเลยเราถามถึงผลงานก่อนดีกว่าว่าช่วง
ครับ
อืม
นี้เนี่ยมีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างครับ
ก็ตอนนี้มีเพลงครับที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมานี้ชื่อเพลงว่าแล้วแต่จะคิดครับ
ครับ อื
แล้วแต่จะคิดเป็นแนวไหนเป็นแนวไหน
ม
ก็เป็นเพลง Pop Easy Listening อันนี้จะฟังง่ายแล้วก็เป็นเพลงที่มีจังหวะมากขึ้นจากแค่ของเล่นแบบหรือว่าเพลงที่มันผ่านมา
อืม
เอาสักหนึ่งท่อนในเพลงนี้
อ่า
แล้วแต่จะคิด
เล่นกีตาร์ด้วยไหมเออ
ยังไง
แค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยินได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่จะคิด
มีไหมมีไหม
เพราะใจมันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ เอ๊ะ
อะไรประมาณนี้
โอ้ยเมื่อกี้เพราะจนไข่หลุดเลยนะเนี่ยเมื่อกี้
เดี๋ยว เอาเป็นว่านะครับใครที่อยากฟังเพลงนี้แบบเต็มๆพร้อมชม MV นะครับก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ไหนครับ
truemusic.com ครับ
นะฮะก็สามารถดาวน์โหลดเพลงได้รวมไปถึงชม MV ด้วยใครชอบไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันแต่ว่าช่วงหน้าครับรับรองว่าคุณผู้ชมชอบอย่างแน่นอนเพราะว่าเราจะไปเมาส์มันกับชายคนนี้
ใช่ครับผม ใช่ฮะ
เฮ้
คราวที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ไปพูดอะไรเกี่ยวกับเขาเยอะสักเท่าไหร่
ย
คราวนี้เราจะเอาเรื่องเมาส์มันเรื่องที่คุณผู้ชมไม่เคยรู้มาก่อนช่วงหน้าพบกับช่วง
เมาปลิ้น
เพียงความจริง แค่ในเมื่อวานที่มันยังเหลือ ลาง ในใจของฉันเป็นเพียงภาพในอดีตที่ฉันยังคงกอดเก็บเธอไว้ ไม่ใช่ความ รัก ทำเราเสียใจ แต่เป็นเพียงเรา เองไม่ทิ้งไม่ยอมปล่อยมันให้ไป รู้แต่ยังไม่พร้อมเข้าใจ
ช่วงเมาส์ปลิ้น
เอ
ยังอยู่กับเราทั้ง4คนนะคะในรายการตั้งวงเล่ากับช่วงนี้ค่ะช่วง
๊
เมา
เมาปลิ้น วันนี้เราจะเมากันอย่างหนักเลยไหม
แน่นอนครับคชามาทั้งทีคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องผลงานแต่ว่าวันนี้เนี่ยผลงานรู้อยู่แล้วเรื่องเพลงเนี่ยแล้วแต่จะคิดก็ไปหาฟังกันเอาแต่เรื่องส่วนตัวเนี่ย
ซอฟ แล้วแต่เลย
คิดเองไม่ได้ต้องให้เขาบอก
อันนี้ต้องสู้กับคุณรอนนะ
ทำไมอ่ะ
เรื่องของเกม
คือบ้าเกมมากเหรอ
บ้าเกมมากหมกมุ่นมากยังไงเล่าสิ
ไม่ได้หมกมุ่น ไม่มีใครเชื่อเลยวะ
ดูหน้าฉันสิ
คือตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วหลายคนมันก็อินกับเกมนี้เขาวิ่งกันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่หมายถึงว่าของ Kacha เนี่ยมากเป็นพิเศษกว่าคนอื่น
ก็ตอนแรกก็ไม่ได้เล่นสักพักก็มีคนมาชวนจากปากบ้างแหละหรือบางครั้งก็แบบส่งมาขอหัวใจหรือขออะไรแบบ
ครับผม ส่งกันเหมือนเป็นหุ้นส่วนของเขาเลยอ่ะ
ช่วงส่งเยอะๆนะฉันส่งกลับและกรีดใส่กลับไปนะ แล้วก็เลิกเลย
จะนอนตีสองตีสองกุ้งกิ้ง
ไม่คือต้องถือว่าแสดงว่านี่ต้องเล่นอย่าง อย่างหนักแล้วอะ
อย่างหนัก
ไม่หนัก
เอาดีๆแกไม่ได้ใช้ความสามารถแต่แกใช้เงินใช่ไหม
เขาบอกว่า Kacha เล่นเนี่ยเขาบอกเป็นคนที่หมดเงินไปกับเรื่องเกมนี้เยอะมาก
เกมเนี้ย
หมดไปเท่าไหร่ละ
ไม่ได้นับว่ะพี่
ประมาณ
โอ้จะดีเหรอถ้าแม่รู้นี่แม่ฆ่าผมเลยนะ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกเบา
ผมว่ามีหลายพัน
มี
มีเพราะ
บ้าขนาดไหน
เกมเหรอพี่
ไอเกมนี้อ่ะ
ก็เกมหนงผิงวิ่งได้บ้าขนาดไหนก็แต่ก่อนก็จะเล่นแต่ก่อนจะเล่นบ่อยกว่านี้
ๆขนมผิงวิ่งได้เนี่ย
อืม
เพราะว่าเรามีรุ่นพี่ของเราใน AF หลายคนที่แบบเป็นเป้าหมายที่เราจะต้องก็แบบ
ร้อนเลยร้อน
ตอนนี้รอนทำเป็นอาชีพหลักกันนะ
ผมเชื่อ
มีถึงอะเคยไปถามนางเลยนะใน Instagram ว่าเอาดีๆวันๆทำอะไร
อ่า
ตอบมาเลยอย่างรวดเร็วว่าอ๋อเล่นเกม
ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่
ไม่ได้เลย
12 ล้าน
โอ
โอ้ 12 ล้านเคยเล่นได้มากสุด
้
70,000 มั้ง
พอๆกันจับมือกัน70,000
เมื่อไหร่
กว่าไม่เลยอย่างนี้
อีกเรื่องหนึ่งที่เหี่ยวข่าวของเราเนี่ย
อืม
อีกแล้วเหรอ
เหี่ยวข่าว
เหี่ยวข่าวคนใกล้ตัวคุณนั่นแหละเขาบอกมาว่า
อ่า
Kacha เนี่ยเป็นคนที่ขี้โม้มาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชอบคุยทับถมคนอื่น
อยากเห็นหน้าเหี่ยวขาวจังเลยเว้ย
จริงป่ะเราขี้โม้จริงป่ะ
ใกล้ๆใกล้ๆ
ไม่พี่เอาจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราถามว่าเราขี้โม้ไหมเราก็เป็นคนขี้โม้คนหนึ่งแต่มันจะขี้โม้เวลาแบบเพื่อนๆเล่นกันสนุกหรือมีเกมแบบอะไรสนุกสนุกแบบเล่นกันถ้าแบบต่างคนต่างเงียบหรือถ่อมตัวมันจะไปสนุกแล้วมันก็ต้องมีคนหนึ่งคอยบัฟ
อืม อืมอืม อืม อ่า
ถึงแบบถ้าเราแพ้มามันก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเพื่อนๆในกลุ่มสนุกสนานเราก็โอเค
อ่า
อ๋อ
อย่างAF Champions League ที่ผ่านมาเงี้ยสีเหลืองก็แน่นอนว่าทำผลงานออกมาได้ดีอยู่แล้ว
อ่า
ยังไม่ทันอะไรเลย
ยังไม่ทันไร่มันเอาแล้ว
ที
สีเดียวกันสีเดียวกัน
ถ่ายตอนนี้นี่ยังไม่ได้เริ่มแข่งนะ
นี่โม้ไปก่อนแล้ว
โอ้นำ
ว่า
สี
แล้วเนี่ย
ชนะ
เดียวกันด้วย
ไม่แต่คืออย่างนี้คือคุณนะไม่ได้อยู่ในกลุ่มของฟุตบอล AF เขาในไลน์ก็จะมีกลุ่มซึ่งมักจะคุยเรื่องอยู่ด้วยมักจะคุยกันเรื่องฟุตบอล
ไม่ คุณมีคุณอยู่ปะ
เหรอ
กัน Kacha นี่เขาก็จะเชียร์ในเรื่องเชลซีเขาจะเชียร์เชลซีแล้วเขาก็จะแบบมาคุยหน่อยว่าแบบเชลซีของฉันเนี่ยเจ๋ง
ใช่ ไม่ผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่รอแนวร่วมก่อนถ้ามีใครเปิดมาเชลซีปั๊บเอาให้มีแนวร่วมมาตามแต่ครั้งไหนแพ้ก็หาย
อ๋อ อ่า เออ
ไม่ต้องหาไม่ต้องเรียกไม่ทัก
แต่ล่าสุดนี่ชนะหงส์นี่เหยียบเลยนะเหยียบเลยนะเหยียบเลยนะ
พอ
โอ้จริงจริงจริง
ไมเกรนขึ้นไมเกรนขึ้น เราข้ามเรื่องนี้ไปเลยดีกว่านะคะ
เออ
แต่ยังมีอีกเรื่องเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้สักเท่า
ครับ
โอ้โหผมว่าลึกเลย
ไหร่
ลึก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 
เขาบอกว่า Kacha เนี่ยเป็นคนบ้าจี้มาก
ลึกเลย
เขาบอกเป็นคนบ้าจี้มากมาก
ไหน
บอกเป็นคนบ้าจี้
ไหนไหน
มากจริง
เฮ้ยไม่เห็นจริงเลยเนี่ย
เฮ้ย
ๆเฮ้ย
ไม่เห็น
เดี๋ยว
ไม่เห็นบ้าเลยบ้าที่ไหนหรอไม่เชื่อหรอกปะโถ
จริงเลย
แต๋วแตกเลยอะ
มีที่ไหนหรอก Kacha บ้าจี้อะ
อย่าให้ เจอเหยี่ยวขาวแล้วพูดเลย
เดียวข่าวนี่ตัวดีเลยเพื่อนคุณอะ
ก็ไม่เชื่อหรอก
ไป พอแล้วถ้ากลัวแล้วว่ามารอบสองแล้วเนี่ย
วันนี้เนี่ยไหนๆกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับวันนี้เมาส์เบาๆแค่นี้ก่อนแต่ว่าช่วงหน้า
วันนี้เบาแล้วเหรอ
เบา
โอ้โหเนี่ยออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ใช่แต่ช่วงหน้าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนกับเกมกินเกรียนวันนี้ไม่รู้จะเจอเกมอะไรจริง
โอ้เตรียมมาอย่างแน่น
โอ้โห
ๆแต่บทลงโทษเนี่ยต้องไม่ซ้ำคราวที่แล้วและต้องหนักกว่าเดิมครับเจอกันช่วงหน้ากับช่วงเกมเกรียน
เกม
ช่วงเกมเกรียน
ยังสนุกสนานกันอย่างต่อเนื่องมาถึงช่วงนี้ ช่วงที่เรียกได้ว่าคชาเนี่ยขนหัวลุกกับช่วง
เกมเกรี
เกมเกรีย
ยน
น เกมอะไรครับ
วันนี้ผมเตรียมมานะครับผมคือเห็นน้อง
เตรียมมายังไงพูดสิ
Kacha เนี่ยเขาออกกำลังกายไงไปปั่นจักรยานอะไรมาเยอะผมก็เลยในเตรียมเรื่องของการกินเพื่อเพิ่มพลังงาน
เรื่องกินนี่พี่กับแท็บไม่เคยแพ้
โอ้โหใช่แล้วจริงๆอย่าไปคุยเยอะพี่กี
นะ กี
เรามี
กูไม่แพ้
กีผู้ไม่แพ้
ไม่มีอยู่แล้วรายการนี้พิชิตเราได้ยังไงต่อ
พี่โมพี่โม
โอเคเกมของเราวันนี้นะครับชื่อเกมว่ากินสู้ฟัด
ครับ
Kacha จะต้องจับฉลากจับขึ้นมาเป็นชื่อใครคนนั้นจะอยู่ทีมเดียวกับ Kacha
อยู่กับพี่อ่ะน้องสบาย
จับขึ้นมาเลย
จริงจริงจริง
ลองดู
พี่กีผู้ไม่แพ้นะ
หยิบขึ้นมาแล้วนะฮะ
ปลอดภัยอันนี้ปลอดภัยผมบอกเลยว่า น้องอยู่กับผมปลอดภัย
เดี๋ยวนะถาม
ทำไม
ดูผู้ร่วมทีม สติก็ไม่มีปัญญาไม่มาเรื่องที่คุยที่หนึ่งนอกนั้นแย่หมด
เฮ้ยกินได้อยู่
อย่าพึ่งไปนู่นนี่พี่กีเขาก็ถือว่ามี skill เยอะเหมือนกัน
แหมคุยโขกเลยนะ
เจ้า
บอกใจเลยนะ
เอางี้เดี๋ยวมีกับ Kacha
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
สลับที่กันนิดนึง
มา
มา
คือเราจะมีโจทย์เนี่ย สองอัน
ครับ
นะครับผมสมมุติเราเปิดโจทย์มาเนี่ยปึ้งมันจะเป็นคำถามปลายเปิดยกตัวอย่างเช่น สัตว์ในสวนสัตว์ เฮ้ยแต่ก่อนที่จะตอบทีมพี่กีเนี่ยพี่กีก็ต้องกินคุกกี้หนึ่งชิ้น
กรึบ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 
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเคี้ยวให้หมดอ้าปากให้ดู อ้าวพี่กีกินหมดมีนตอบมา
Zebra
ซีบราเป็นม้าลายม้าลายเอาก็ถือว่าถูกแต่ถ้าสมมุติว่ากินกินกินปุ๊บแล้วคนตอบเนี่ยไปพูดว่าหมาพุดเดิ้ลสมมติ
มาพุดเดิ้ลไม่มี
แสดงว่าผิดอย่างเงี้ยแสดงว่าโดนทำโทษเลยอัตโนมัติ
เอางานเข้าแล้ว
แต่ถ้าสองทีมเนี่ยตอบกันไปต่อคือถูกกันไปเรื่อยๆเนี่ย
อ่ะ
เวลาไปหมดที่ใครเนี่ยก็คือ1นาทีเนี่ยเวลาไปหมดตี
ปึ้ง
ที่ใครเนี่ยทีมนั้นก็โดนลงโทษแต่ว่าเราก็จะมีกฎยิบย่อยๆนิดหน่อยว่าคำตอบของเราเนี่ยต้องห้ามตอบซ้ำกันแล้วก็ต้องตอบแบบอย่างฉับไวจะมาช้าไม่ได้
เกิน3 วิได้ไหม
ถ้าเกิน3วิเนี่ยถือว่าแพ้ปรับแพ้เลย
โอ้ เรื่องกินเนี่ยมีไม่ต้องห่วง
ครับ
แล้วก็เรื่องสติเนี่ยต้องไว้ใจมีน
โอ้สบายอันนี้ไม่ต้องห่วง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู เรามาเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่า
เอานะเปิดโจทย์นะคุณผู้ชมพร้อมนะครับพวกผมพร้อมมากแล้วตอนนี้นะครับ
เอาเปิดเลย
เหรอ
ถ้าใครอยู่ที่บ้านก็เล่นตามกันไปได้ด้วยนะครับผม5 4 3 2ปึ๊บ ชื่อจังหวัดในภาคอีสาน1 2 3ไป ผมบอกกันว่าเขาห้ามกินน้ำด้วย
นครราชสีมา
อ่ะถูกอ่ะ
เร็วๆดิ เร็วๆเร็วๆ ชัยภูมิ
กาฬสินธุ์
เร็วๆ
หมดตรงนี้แหละ
เร็วเร็วเร็วพี่กีมาลิ เร็วเร็วพี่กี ขอนแก่น
พี่
คืนเลย
เอาเร็ว สุรินทร์
Oh my gosh โอ้โหพี่กี
ตาแรกทีมพี่กีกับมีนเป็นฝ่ายแพ้
ตบมือทำไม
เอาละครับผมตอนถึงตอนจับพระอบกันแล้วพี่กีเปิดมาเลยพี่
ในฐานะที่มึงเป็นคนเล่น
โอ้ยไม่อายเนาะพูดออกมาเนาะ
ลองดูมันไม่มีอะไรที่แย่กว่านั้นหรอก
มีนะคะไม่เคยทำพลาด แต่คนที่พลาดคือคนนี้นะคะยังทำหน้าละลื่
สุดยอดเลยครับผม
ยังทำหน้าละลื่ดิสำหรับพระอบนรกก็คือ
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ ลา
ปลา
อะไรวะ
คือต้องบอกว่าบทลงโทษนี้เนี่ย คือเรียกว่ามีความครีเอทีฟมากเรามีปลานิลหนึ่งตัวสดๆแล้วก็มีนกหวีดอยู่ที่ในปากปลานิลบทลงโทษก็คือต้องเป่านกหวีดจากปากปลาตัวนี้ให้เกิดเสียง
คาวๆอย่างเงี้ยนะ
ค้างไว้5 วิ
ขอน้องเริ่มก่อนเลย
เอาดิ เป่านกหวีดกันเลยให้รู้กันไปเลยว่า
อ่า
อุ้ยเย็น
อ่
อย่างนี้ได้ปะ
ผมขอดังไปเลย5
า
วิ 1 2 3ไป 1 2 3 4 4เอง4 5โอเค
Children
เด็กๆเด็ก
ทีมงานเนี่ยน่ารักมาก
ยังไงอ่ะ
นำนกหวีดค่อนข้างลึก แล้วเนี่ยพยายามบีบหัวปลาเพื่อให้แบบปริ้นออกมาไม่ออกเพราะปลาแข็ง
เอาละครับผมตอนนี้ก็น่าจะถึงตาของพี่กีแล้ว นะครับพี่กี
เห็นป่ะพี่เก๋ไหนๆเราก็แพ้แล้วเราแสดงศักยภาพให้เขาเห็นเลยว่าเราทำได้
โอ้เย็นเฉียบเลย เย็นมาก
พี่ต้องมองตามันนิดนึง เล็ก
คนธรรมดาเขาไม่ทำกันจริง ว้าวกิน
1 2 3
โอ้ยเย็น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 
ผมทำไม่ได้ว่ะผมพูดเลย
จริงๆเดี๋ยวเราน่าให้ Kacha ลองสักครั้ง
ไม่เอา
เฮ้ยไม่เอา เฮ้ยเดี๋ยว
พี่ต้องอมนิดนึงอ่ะ
อมด้วย มันมีฟันมันทิ่มปากอ่ะ
1 2 3 4 5
รู้สึกเหมือนกำลังทานซาชิมิเลยอะ
โอ้โหเดี๋ยวแล่ให้กินเลย
มิเมื่ออะไรเรา ไม่ไหวว่ะอย่างนี้
โอเคสำหรับโจทย์แรกก็ผ่านไป
กลับบ้านแล้วครับ
ยังเธอจะเอาละครับผมสำหรับตาที่2ของเราตอนนี้จะต้องเปลี่ยนคนกินคือ Kacha กับมีนจะเป็นคนกิน และผมกับพี่กีจะเป็นคนตอบนะครับผมอันนี้นะครับก็คือฉีกซองออกแล้วกิน1ชิ้นนะครับผมตานี้จะเป็นทีมพี่กีกับมีนเริ่มก่อนบ้าง
เริ่มกันเลย
เพราะว่าเมื่อกี้เราเริ่มก่อน
ผมต้องบอกเลยว่าคราวนี้เนี่ยผมจะทำเพื่อคุณผู้ชมไม่ได้ผมจะไม่มีวันแพ้มีนเชื่อใจมีนเชื่อใจพี่สติอยู่ที่สติ
นะครับผมโจทย์ที่2คือ ชื่อจังหวัดที่มี2พยางค์
ดิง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 
แ
ขอนแก่น
เอ้ยตลอด
ดิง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 
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
กินนะกระชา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 ค่อยๆกิน
พังงา
กิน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  สุรินทร์ กระชาคุยก่อนเลย
ยะลา
ชัยนาท
ลำปาง
อ่ะ
ลำปาง
เอ้ย
ว้าย
เฮ้ย เอาเป็นว่านะครับเกมนี้เนี่ยหมดเวลาลงที่ทีมของแท็บกับ Kacha
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร ตอบแล้วลำปาง
ไม่ หมดไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันเหรอ
ไม่ทัน
ดึงเชงน้ำหน่อย ถือว่าเราพยายามเต็มที่แล้วก็ช้าเมื่อพี่ไม่ได้ล้มมวยเมื่อกี้พี่บอกตามตรงพี่ไม่ได้ล้มมวยเมื่อกี้นี้พี่ตะโกนสุดเสียงเลยลำปาง
อืม อืม
มันมาพร้อมกับเสียงหมดเวลาพอดี
ยังมีลำพูนอะไรอยู่ในหัวอีกยังมีหลายจังหวัดเลยพยายามช่วยเต็มที่เลยแต่สุดท้ายก็โดน
ขอเชิญพ่อโอบอีกหนึ่งรอบครับ เปิดเอง
ไม่หนักไหมใจเราต้องนิ่งไว้ก่อนพี่สอนว่าใจเราต้องนิ่ง
เปิดเองเจ็บเอง
เคาะหน่อยเคาะหน่อย
เมื่อกี้ปลานกหวีดไปแล้ว โอ
อะไร
้
โอ้โห
เพื่อนไอ้แป๊บเพื่อนไอ้แป๊บ
เมื่อกี้เนี่ยเป็นปลานกหวีด
โอ้
หัวหมู
ย
คือหัวหมูเนี่ยเราเห็นมันคือหัวมันก็เท่าเรานะ
ใหญ่กว่าด้วย
เท่าเลย
ฟันเฟินลิ้นเนี่ย
ไฟสวยนะฟันสวย
คือถ้ายกหน้ามันขึ้นมาแปะเข้าไปกับเราก็คือสามารถ
ดูนี่ดิแต๊บ
นะ
ดูนี่ดิแต๊บ
เพื่อนๆกัน
หมูหัน แต๊บแล้วดูฟันด้วย
เฮ้ยหมูหันเว้ยมันเล่นนะฮะ
นี่
ได้ฮาหนึ่งได้ฮาหนึ่ง
ได้ฮาเลย
ก็ใครจะเริ่มเป่านกหวีดก่อน
อย่าซึมอย่าซึมพูดตรงนี้เพื่อนพูดเลย
ผมบอกได้เลยว่าผมอะกลางๆผมไม่กลัวผมไม่กลัวแรงมาก
เอาเลยนะหนึ่ง สอง
เฮ้ย
ไม่ดังไม่ดัง
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่ห้า ถ้าทำได้ไวนี่หว่า
เดี๋ยวกติกาเขามีว่า
ยังไง
ห้ามหลับตา
พี่เก๋ มันมีตอนไหน
เขาบอกมาด้านข้าง
เขาบอกมาจริงๆเขาบอกมาเพราะว่าการที่เป่านกหวีดแล้วหลับตาเนี่ยมันไม่ได้ฟีลลิ่งก็เลยบอกว่าต้องเป่าใหม่แบบลืมตาด้วย
ลืมตาด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองสามสี่
เฮ้ย
ผมบอกเลยว่าเป็นรายการที่ผมไม่ต้องห่วงลูกแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร
โอเคนะ
โอเคโอเค ฟันลูกเป็นไงฟันอ่ะ เดี๋ยวขำอะไร ลืมตาเลยนะลืมตานะไม่มีการเปลี่ยนนะ
ไม่ดัง ไม่ดัง
เอาไปเอานับไป 1 2 3 4 5เย้แถมด้วย
สุดยอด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 เลยโอ้
เดี๋ยวเด็ดหูหมูกินให้ดูเลย โอ้
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก Kacha ครับกับการที่เป่านกหวีดหัวหมู กินเกินเป็นไงบ้าง
โอเคเพราะเรากั้นหายใจทัน
นี่เรายังไม่ได้นี่เราหายใจทางปากตลอดเวลาตั้งแต่นางมาเลยนะ
ถือว่าไม่ใช่เล่นนะเพราะน้องมีกีตาร์นิดนึง
เอาละครับนี่ก็คือเกมบทลงโทษในวันนี้นะครับก็วันนี้เสมอกันไป
แต่ถามจริงวันนี้สนุกไหม
สนุกสนุกสนุกกว่าทุกๆครั้งสนุกกว่าครั้งที่แล้ว
ถ้าสนุกก็ไปอีกรอบหนึ่ง
ลองมั่งไหมล่ะ
ผมว่าบทลงโทษมันสร้างสรรค์ขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
คชาเนี่ยมีช่องทางการติดต่อหรืออะไรยังไงในเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กบ้าง
ก็ของผมก็จะเล่นทั้ง Twitter และ Instagram นะฮะถ้าทาง Twitter ก็จะเป็น Kacha_AF8 ครับผมถ้าเป็น Instagram ก็จะเป็น Kacha_lowbat LOWBAT หรือจะไป follow true_fantasia ก็ได้นะก็ติดตามได้เหมือนกัน
แต่อย่าลืมนะครับฝากผลงานเพลงของ Kacha ไว้ด้วยแล้วแต่จะคิดนะครับแต่ก่อนจากกันไปฝากถึงแขกรับเชิญคนต่อไปในสัปดาห์หน้า
ฝากหน่อย
ก็แขกรับเชิญคนต่อไปนะฮะไม่รู้ว่าเคยมาหรือยังถ้ายังไม่เคยมาก็บอกว่าโชคดีนะ
เอานะวันนี้ก็ถือว่าได้ประสบการณ์ใหม่ๆไปนะก็ต้องขอบคุณ Kacha ด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้มาร่วมเป่านกหวีดกับเรานะคะก็สนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับผม
แต่ว่าวันนี้ครับเวลาหมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการตั้งวงเล่าคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการมันๆแบบนี้ได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลาเดิมทางช่อง True Insight ครับวันนี้เราทั้ง4คนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการตั้งวงเล่า สวัสดีครับ